กุ๊บกิ๊บคิดว่ากลับไปแล้วซะอีกค่ะ
มาทำไม
ผมเป็นห่วง
ห่วง
ทำไม เพื่อนจะห่วงเพื่อนบ้างไม่ได้เหรอ
ขอบคุณนะคะ แต่ฉันบอกคุณไว้ก่อนเลย อย่าพยายามรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆ มันสายเกินไปแล้ว เราทั้งสองคนต่างให้ความสำคัญกับงานมากกว่าเรื่องส่วนตัว
คุณลืมเรื่องราวของเราได้แล้วจริงๆเหรอ
เราเคยคุยเรื่องนี้กันเข้าใจแล้วนะคะ อย่าเสียเวลากับอดีตอยู่เลย ท่านเลขานายกรัฐมนตรี
และแล้วก็ถึงเวลา และแล้วเธอก็ต้องไป ฉันก็เข้าใจที่เธอเลือกเดิน ฝืนยิ้มด้วยความยินดี ทั้งที่เจ็บปวดเหลือเกิน ได้แต่ยืนมองเธอเดินไปกับเขา รักแม้รักยังไงก็รักได้เพียงหัวใจ สุดท้ายต้องยอมปล่อยเธอไปกับเขา จากนี้ เธอก็คงไปดีก็ขอให้เธอจงสุขสบาย เธอจงเดินไปตามความฝันของเธอที่เธอตั้งใจ แม้ฉันต้องเสียใจ แต่ฉันจะรับไว้เองอย่างน้อยเธอก็ทำให้ฉันรู้ว่าเคยมีความสุขเพียงใด ได้เป็นคนที่เธอเคย
คมสอน
ดีแค่
เรื่องของเราจบลงเพียงแค่นี้แล้วกันนะ
เข้าใจ
คุณมีอนาคตที่ดีรออยู่
ได้รักกันสุดท้าย
วันนี้เวลานี้
ฝันฉัน
ฉันต้องการทุ่มเทกับงานให้ได้มากที่สุดเหมือนกัน ฉันยังไม่พร้อมที่จะรักใคร
ชีวิตที่เรา
คุณคงเข้าใจนะคะ
แขวนไว้บนได้บางๆไม่รู้ว่ามันจะขาดเมื่อไหร เมื่อเธอเจอทางที่ดี เธออยากมีชีวิตใหม่ ไม่ผิดอะไรเมื่อเธอต้องเลือกเขา รักแม้รักยังไงก็รักได้เพียงหัวใจ สุด ท้ายต้องยอมเป็นคนที่ปวดร้าวจากนี้ เธอก็คงไปดีก็ขอให้เธอจงสุขสบาย
น้ำแข็งมาแล้วจ้า เดี๋ยวนะแป๊บอ้าวไอ้หมิงเป็นไงงวดที่แล้วว่าถูกหวยหรือเปล่า
ป้า พลาดไปสองตัวเองเซ็งโคตรโอ้
โอ้ โอ้ยแล้วตอนนี้ทำมาหากินอะไรล่ะดูหน้าตาแช่มชื่นเหมือนมีเงิน
ก็รับจ้างทั่วไปนะป้า
อ๋อ
อาทิตย์ที่แล้วดีหน่อยได้ขับรถยก
อ๋อ
<laughs> เออเนี่ยคราวแล้วบอกขาเจ็บ หายยัง
ใช่ ยังเลยเนี่ยยังยังยังเจ็บอยู่เลย
แล้วเนี่ยอ่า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  นี่เอาไปทาพรุ่งนี้เช้า
จ้ะ
ตักบาตรเสร็จปุ๊บพาให้พร ทาปั๊บเลย
ทาพระเหรอจ๊ะ
อ้าวทาพระพระก็หายเลยดิทาป้าที่จะได้ป้าจะได้หายหายเปล่า
อ้าว จ้ะ
ว้าว
ขอบใจมากนะหมิง
เวียนหัว นี่ลุง
อ้าว กลับมาแล้วเหรอตะหมิง วันนี้กลับสักค่ำเลยนะ
ก็ไปปฏิบัติภารกิจพิทักษ์โลกมา
ว่ากันไปนั่นเนี่ย
เออนี่
ว่า
ลุงไอ้ค็อกเทลสูตรไร้แอลกอฮอล์ที่บอกลุงไปเป็นไงทำยังนะ
มันก็แปลกๆนะสมิงแต่กูไม่มีคนกินน่ะ
โอ้เลิกขายเหอะเหล้าอ่ะไอ้น้ำนรกนะกินไปก็ขาดสติเชื่อดิ นั่นนะจ๋อยจ๋อยจ๋อยเพราะว่าเขาก็จ๋อย <laughs> อ่า นมน้ำแดง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
รอสักครู่นะ
จ้า
อืม
นั่นไงนั่นไงเหล้ากินแล้ว โอ้โห
ยิ่งเรารวบรวมเทวาสตราวุธได้มากเท่าไหร่พลัง และอำนาจที่เราต้องการก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเป็นทวีคูณ มีคนทำลายของของเรา